เฮ้ยคิดยังไงแต่งสีแบบนี้วะ
ผมเห็นเต้บ้านสวน
เฮ้ยปู่เป็นนายกจริงปะเนี่ย
จริง
โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับที่ช่องบิลลี่ตีบ้านโยกนั่นเองนะครับผมนี่เดี๋ยววันนี้เราจะพามาชมกับเจ้าของรถคันนี้
สวัสดีครับผม
นี่สวัสดีครับ
อยู่กับปิงปองสตอรี่นะครับ
เฮ้ยยังไม่ได้ถาม
อ๋ออ๋อ
<laughs> ยังไม่ได้ถาม โอเค
รีบรีบใจร้อนพี่
เออชื่ออะไร
ชื่อปิงปองครับ
อายุเท่าไหร่ตอนนี้
อายุสิบหกครับ
สิบหกโอ้เอ้ยคิดยังไงมาเล่นเวฟเนี่ยดูดิ
ครับ เออเมื่อก่อนมีเอ็มเด็กแล้วเห็นพวกพี่เล่นเวฟกันก็เลยอยากเล่นเวฟบ้าง
อ๋อดูนะฮะคันนี้ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมกันนะครับผมถ้าใครพร้อมกันแล้วไปชมกันเลย อ่ะ
ครับ
ตอนนี้ เราอายุสิบหกปี
ครับสิบหก
โหยังเด็กอยู่เลยเด็กมากเลยนะ
ครับ
แล้วแล้วแล้วคือ ก็ขับขี่รถเล่นกับพวกสจภูมิอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ครับ
โอ้คันนี้ งบประมาณเท่าไหร่ฮะ
เออประมาณตั้งแต่แต่งมาเลยเหรอครับ
อ่ะเอาตั้งแต่แต่งมาเลย
สองแสนกว่าบาทครับ
อุ้ยจริงวะเนี่ย
จริงพี่ เปลี่ยนมาสามสเต็ปแล้ว ชุดสี่สามสี่
เดี๋ยวทุกคนจะงงกันนะครับผมว่า งบสองแสนเนี่ยคือตั้งแต่ทำมานะครับผมแต่ถ้างบณตอนนี้กับเจ้าสเปคนี้แล้วก็ที่หมดไปครั้งล่าสุดเนี่ยเท่าไหร่ฮะ
ประมาณ ไม่เกินสามหมื่นครับ
ไม่เกินสามหมื่นอุ้ยนี่ทำที่ใครเนี่ย
ครับ ทำที่ช่างบอยลั่นทุ่งครับ
เย้ช่างบอยอีกแล้วนะครับผมก็รู้ๆคุ้นหูกันดีนะครับผมก็เป็นช่างที่อยู่ในสุพรรณบุรีเรานั่นเองนะครับก็คันนี้สเต็ปอะไรฮะ
หกหกชักห้าครับ
หกหกชักห้า
ครับ
ว้าวเฮ้ยมาดูพามาชมกันหน่อยนี่นะฮะอุ้ยอันนี้ชื่อใคร
ชื่อผมครับ ชื่อเฟส
อุ้ย ชื่อเฟซเลยใช่ไหม
ครับ
โอ้โหก็ชื่อเฟซตามนี้เลยฮะถ้าใครอยากติดตามเจ้าคันนี้นะครับผม แล้วสั่งทำไปหมดเท่าไหร่กับสติ๊กเกอร์นี้
หมดห้าร้อยครับ
หมดห้าร้อยนะเพราะว่าหลายคนนะทักมาถามพี่นะครับผมว่าเฮ้ยพี่สติ๊กเกอร์ที่ติดรถรถทั้งคันเนี่ยมันประมาณเท่าไหร่ได้นะครับผมก็น้องฟังจากปากน้องเขาแล้วนะว่าประมาณห้าร้อยนะครับผมดูอุ้ยนี่ใช้ท่อของอะไรฮะนี่
ครับ ของเฮงสุพรรณครับ แต่เอาไว้ผ่าใหม่ ตอนแรกมันเป็นสเต็ปห้าเจ็ดจากเดิม
อ๋อเฮงสุพรรณ อื ม นะครับ แล้วก็ทั้งเอาง่ายๆนะ ทั้งคันนี่ก็เดี๋ยวมารีวิวแบบเรียวๆเลยนะครับผม ก็จะมีข้างหลังนี่เป็นแก๊สซี่เนาะ
ใช่ครับแกสซี่ตัวแข่ง
อืม นี่ตัวแข่งซื้อมาเท่าไหร่อันนี้
ซื้อมาสามพันห้าครับ
สามพันห้านะครับผม แล้วก็ล้อก็จะเป็นของอะไรฮะ
เอ่อ
ฟอลคอนเนาะ
ฟาคอนครับพี่
ฟอลคอน อืม เท่าไหร่คู่แล้วเท่าไหร่
คู่ละประมาณห้าร้อยห้าสิบครับ
อืม คู่ละห้าร้อยห้าสิบนะครับผม นี่เรามาดู เฮ้ย คิดยังไงแต่งสีแบบนี้วะ
ผมเห็นเต้บ้านสวนแต่งผมก็เลยทำตาม
อ๋อ คือ คือมีเต้บ้านสวนเป็นไอดอล
ครับ
อ๋อ นะครับ แต่เต้บ้านสวนเขาเป็นบังลมนี่ใช่ป่ะ
เป็นหัวเถิกพี่หัวเถิกก็มี
หัวเถือกก็มีใช่ไหมอ๋อ
ใช่ครับ
ก็เลยแต่งตามเขาเลย
ครับ
อ๋อ คือชื่นชอบเขาอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับตอนแรกผมจะทำสี่วาล์วด้วยแต่งบประมาณไม่ถึง
อ๋อ นะครับผม นี่ก็มีเต้บ้านสวนนะครับ เป็นไอดอลนั่นเอง <laughs> ดูนะครับผม ก็นะครับ ประมาณนั้น ก็คันนี้สเต็ปหกหกชักห้า
ครับ
คันนี้เคยจับ จี พี เอส บ้างไหมว่าได้เท่าไหร่
เออเคยแต่ยังลองไม่สุดเลยพี่
อ๋อ แต่ยังยังไม่เคยลองแบบสุดๆใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ เคยลอง เอาเอาคร่าวๆแล้วกันที่เคยลองมาได้เท่าไหร่
ร้อยหกสิบนิดๆแค่ไม่ไม่ถึงโล
กี่เมตร
ประมาณห้าร้อยเมตร
ห้าร้อยเมตร ร้อยหกสิบ
ครับ
ร้อยหกสิบหรอ
ครับ
โอ้
เออไอ้กายครับ
อ๋อ กายของมาดันใช่ไหมอืม
ครับ
กายของมาดันก็คือคนที่ขับน้องฟ้าใสนั่นเองนะครับผม นี่นะครับ ต้องบอกเลยว่าคาบูเนี่ย คือถ้าใครทำให้มันเนียนๆอะไรอย่างเงี้ย คือมันทำยากอยู่นะคาบูเนี่ย
ใช่ครับ
นะครับผม แล้วทำให้มันวิ่งให้มันใกล้เคียงกับหัวฉีดก็ยากเช่นกันนะครับผม ก็ช่างบอยก็จบไปกับคันนี้ คันนี้ใช้มานานหรือยัง
เออตั้งแต่ทำกับพี่บอยไปหกหกห้าเนี่ยครับ
อ่า
ใช้มาเกือบปีได้แล้วครับ
เกือบปีแล้วเหรอ
ครับ
ไม่พัง
มีผมไปหาเขาเวียงขันในสนามรอบหนึ่ง
อ๋อ ข้อเหวี่ยงขาด เพราะว่า เฮ้ย อันนี้เป็นคลัตช์มือแล้วใช่ไหม
ใช่ครับแต่เขายังฟังจันไฟขาด
อืม โอ้ ก็ปกติของรถแรงใช่
ครับ
<laughs> ต้องบอกก่อนนะคันนี้ก็ในสนามก็เห็นเห็นกันอยู่นะฮะ เดี๋ยวจะให้ดูฝั่งนี้บ้างนะครับผม เพราะว่าหลายคนยังไม่ได้เห็นกันนะครับผม โอเค ก็คร่าวๆประมาณนี้เนาะ
ครับ
เดี๋ยวให้ปิงปองมาโชว์กันขับขี่ซะหน่อย ให้เจ้าของรถเลย
ครับ ครับ
เราไม่จำเป็นต้องเอาตรงต้องเอาตัวขี่นะ ก็เอาเจ้าของรถเลย ก็เจ้าของรถก็ขับขี่ยังไงก็ ก็เขาจะรู้รถอยู่แล้วนะครับผม
ครับ
อ่า เดี๋ยวพามาชมกันนะผม ไป กำลังสตาร์ท สตาร์ทยากไหมเฮ้ย สตาร์ทโอ้
ยาก
ไม่ยากนี่หว่า ดูเสียงฮะ เอ้ย มันไม่เบิ้ลเลยนะ
ไม่เบิ้ลเลยครับ
<laughs> อ่ะ โอเค เฮ้ย อย่าเพิ่งดับ เดี๋ยวยังไม่ได้ฟังเสียง เออ มาฟังเสียงเบิ้ลกันดีกว่า นี่ คันนี้เรายังไม่ได้ฟังเสียงเบิ้ลกันเลยนะฮะ สตาร์ทง่ายๆเลยนะครับ จริงนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะฮะกับ เฮ้ยพี่งงว่ะกับสติ๊กเกอร์เนี้ย เนี่ย มันทำไมวะ
เอ่อปิงปองสตอรี่นี่ชื่อเฟสครับ
อ๋อเหรอปิงปองสตอรี่นี่ชื่อเฟสแต่คุณชายเด็ดเดี่ยวเนี่ยคืออะไร
ครับ ครับ คุณชายเด็ดเดี่ยวนี้ชื่อจริงผมชื่อเด็ดเดี่ยว
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
ชื่อจริงครับ
โอ้โห เฮ้ยแล้วความเป็นมายังไงกับเจ้าคันนี้ขอเล่าให้พี่ฟังหน่อย
ตั้งแต่แรกเลยครับ
เออตั้งแต่แรกเลย
ก็ตอนแรกอ่ะ ผมจะเอาบังลม
อ่า
แล้วทีนี้พ่อไปดูบังลม แล้วพ่อชอบบังลม พ่อก็เลยเอาไปขับ
อ่า
แล้วพ่อมีโฮเทคเดิมๆอยู่คันหนึ่ง
อื
พ่อก็เลยเอามาให้ครับ
ม อืมคือคันนี้ตกรุ่นมาจากจากพ่อมามาให้ลูก
ใช่ครับ ครับ
อืมเฮ้ยสจ สจเห็นว่าพ่อเป็นอะไรนะเอ้ยใครเป็น
ผู้ผู้
ปู่
ผู้เป็นนายก
จริงปะเนี่ย
จริง
เฮ้ย
ผู้เป็นนายก
เฮ้ยปู่เป็นนายกจริงปะเนี่ย
จริงครับ ผู้เป็นนายกแต่ตอนนี้ตอนนี้เกษียณแล้ว
โอ้โห อ๋อก็เสียณแล้วแต่แต่ก่อนหน้านี้เป็นนายก
ครับ เป็นนายกครับ
โอ้โหรู้เรื่องนะฮะทุกคนรู้เรื่องเลย <laughs> คันนี้ก็จะประมาณนี้พี่ก็จะไม่รีวิวอะไรมากเพราะว่าเราจะ เอาง่ายๆคือถ้ารีวิวรายละเอียดเกินไปมันก็จะน่าเบื่อเกินไปเนาะ
ใช่ครับ
เออเราก็มาดูการขับขี่ด้วยแล้วก็มาความเป็นมาของเจ้าคันนี้แล้วกันนะครับผมแล้วก็อะไรแต่งเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราไม่ต้องไปรีวิวถึงรายละเอียดขนาดนั้นนะครับผมเรามาสนใจในเรื่องเครื่องกันดีกว่าอ่าเครื่อง
ครับ
ทำมานานหรือยังอันนี้
ทำมาได้ปีกว่าพี่
ปีกว่าแล้วเหรอโอ้โห
ครับ แต่มีเขาเวียงขาดไปรอบเดียว
ข้อเหวี่ยงขาดก็ปกติปกติของรถแรง
หลังจากหลังจากนั้นก็ไม่เคยเป็นอะไรเลย ครับ
นะครับเอาง่ายๆเลยไอ้เรื่องข้อเหวี่ยงปลายข้อเหวี่ยงขาดหรือข้อเหวี่ยงขาดเนี่ยคือมันปกติเลยนะครับมันเป็นเรื่องปกติเลยนะครับผมเพราะว่าแรงบิดมันเยอะ
ครับ
เออนะครับผม
มันไม่มีประคองการไฟด้วยมันเลยขาด
อืมก็ปกติเรื่องของ <laughs> เรื่องมันเป็นเรื่องของลูกโตนะครับแล้วก็เรื่องของรถแรงเลยเรื่องปลายข้อเหวี่ยงขาดนะครับผมก็ประมาณนี้คันนี้
ใช่
ทำจบทีเดียวเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ทีเดียวเลยก็ช่างบอยลั่นทุ่ง
ครับ
จบจบทีเดียวแล้วใช้มาปีกว่าเลยโอ้โหก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับผมกับช่างบอยลั่นทุ่งนี่นะฮะถ้าใครอยากสนใจอยากจะทำนะครับผมก็ที่นี่ได้เลยนะครับผมก็
ใช่ครับ
เห็นหลายๆคันอยู่นะฮะไม่ว่าจะเป็นของรถของบางพุ
ครับ
นะครับเราก็โอ้โหเอาดันไปการไม่พังเลยนะครับเดี๋ยวพรุ่งเดี๋ยวก่อนก็หลายคนก็ ต้องย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้เดี๋ยวพี่จะลงคลิปของบางพุนะครับว่าลูกห้าเจ็ดเนี่ยจะวิ่งได้กี่ จี นะครับผมนะครับก็กลับย้อนไปดูได้เลยนะครับผมในเพจเพจนี้เลยนะครับผมโอเคก็สำหรับ เจ้าคันนี้เฮ้ยมีชื่อไหม
มีครับมี
ชื่อเรียกว่า
เรียกตอนนี้เรียกว่าอีเรื่องครับเมื่อก่อนเมื่อก่อนเรียกน้องมะม่วงเอ้ยเขาเรียกมะม่วง
อีเหลืองเหรอ อ้าวแล้วเมื่อก่อนมันทำไมถึงเรียกน้องมะม่วงอ่ะ
เพื่อนตั้งให้ครับ
อ้าวเหรอ
ครับ
อ๋อในอายุรุ่นรุ่นเรานี่มีคนเล่นแบบนี้ไหม
มีครับแต่ไม่ลูกไม่ใหญ่อย่างนี้
อ๋อลูกไม่ใหญ่อย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ไม่ลูกใหญ่ก็ X Max อะไรไปเลย
อ๋อ นะครับผมโอเคครับผมก็ประมาณนี้ต้องขอบคุณน้องปิงปองมากๆนะครับผมก็ถ้าใครอยากติดตามนะครับทีมงานลั่นทุ่งนะครับน้องน้องปิงปองหรืออ่าเจ้าอีเหลืองคันนี้นะครับก็ติดตามได้เลยที่เฟซตรงนี้ได้เลยนะครับข้างๆนี้ได้เลยนะครับผมโอเคก็ท้ายคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆครับขอตัวลาไปก่อนนะ <laughs> ไปแล้วครับผม